ชวนไอ้นี่ กูจะไปรถที่วันครู ไอชิบหาย
ไอชิบหาย
โอ้ย เนี่ย
แน่ว่าในค่ำคืนนี้ อาจจะมีพลังงานบางอย่างสิ่งสถิตอยู่ในบริเวณนี้ ก็เป็น
ก็ ได
ได้
เหี้ยอะไรกันไอ้สัส
้ คุณมีเหตุการณ์อะไรจะเล่าไหมครับ
เออวันนี้ครับเราก็เดินมาเอารถอยู่ดีนะครับ มีเด็กผู้ชายเดินตามมาไปไหนแล้ววะ
เอาแล้วไงล่ะครับท่านผู้ชม
ไอเด็กที่มันถือกระติกน้ำมาที่ป่าลมเป็ดอ่ะ
มีพลังงานบางอย่างสิ่งสถิตซึ่งอาจจะเป็นวิญญาณที่เป่าทรัมเป็ตตาให้ท่านผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องและอย่ากระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว
แล้วแล้วก็มีมีเด็กผู้หญิงครับเป่าฝุ่นมาครับอยู่มห้าน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับน่ากลัวมากๆเลย
คุณเต็มพูดมาขนาดนี้คนภาคอย่างผมก็ขนลุกไปเลยสิครับไม่แน่ว่าอาจจะเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วไม่แน่ว่าในค่ำคืนนี้คุณเต็มอาจจะโดนผีหลอกก็เป็น
ก็เป็น
ได้อุ้ยน่ากลัว น่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนอวดผี
อุ้ยผีผีเต้นนะอุ้ย
วันนี้นะครับเราจะมาล่าท้าผีกันที่โรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์ครับไปดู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 ครับ
ไปครับไปครับไปครับ
ตามมาครับตาตากล้องตามมาครับตามมาครับ
ตามตากล้องตามมาครับตากล้องทำงานได้เรื่องแล้วครับ
เหี้ย ไอ้สัตว์กูก็ได้อยู่เนี่ย
เราจะพามา รักพระนะครับมาไหว้พระกันนะครับนี่ครับเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์นะครับผีไปไหว้ครับผี
ผีไหว้ขอหน่อย
เอาแล้วไงล่ะครับท่านผู้ชม
นี่ไง
มีพลังงานบางอย่าง
ผีคนนี้ ผีคนนี้ท้าทายอำนาจของพระพุทธ
ผีตนนี้ไม่ใช่คนนี้เรามาดูชาวบ้านที่อยู่แถวนี้กันดีฝ่านะครับเชิญครับ
เอายังไงครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณเต็มจะทำการเข้าไปสัมภาษณ์ชาวบ้านแล้วนะครับเรามารู้กันครับว่าชาวบ้านจะพบเจออะไรในค่ำคืนนี้
พี่เล่นนะหนูได้ไหมอ่ะไม่ชอบอ่ะ
เอ้า ชาวบ้านหาย
นี่ชาวบ้านหนึ่ง
ไม่เล่นอ่ะพี่ตูนะขับบ้านกลับเป็นเพื่อนเลยขับซอยเดียวกันด้วยรอด้วยวันเนี้ย
เอาแล้วไงครับท่านผู้ชม
หนูไม่
ชาวบ้านเกิดอาการไม่พอใจแล้วครับผม ไม่แน่ว่าคืนนี้เราอาจจะไม่ได้เฮี้ยอะไรกลับไปเลยก็ได้ครับผม
ดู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 ครับไปดูครับ ไปดูชาวบ้านครับ โอ้ชาวบ้านไม่ไหวเลยนี่เต้นต่อ
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าการที่กรรมการนะ
จะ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 
เบ๊
อะไร โอ้ยกูมันได้ฟิลเลยหยกกูกำลังจะเป็นพิธีกรรายการเลย
ไอ้เหี้ยกูขำไอ้ซิกแพคกูขึ้นแล้วไอ้ตัด
ปิดคลิปไหม
และในวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณเต็มและคุณหยกนะครับผมที่ได้ทำการมาล่าท้าผีในโรงเรียนแห่งนี้ส่วนคุณหยกเราก็ไม่ได้เฮี้ยอะไรจากเขาเลยนะครับผมและสำหรับในค่ำคืนนี้รายการคนอวดผีก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ติ้วดิวดิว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 ติ้วดิว